อ้าว วู้ ยอดเลย โอ้ย สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ยปลานิลยักษ์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาเจอกับผมอีกเคย Pharn Diving ครับ วันนี้มาเช็คหมายเดิมครับเพื่อนๆ อ่างน้ำหมานครับ <laughs> วันนี้ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยครับ ฝนตกแรงมากครับเพื่อนๆ มาดูสภาพน้ำวันนี้ น้ำจะไม่ค่อยใสนะครับ นะครับ สภาพหมาย น้ำจะออกมัวๆครับวันนี้ โอ้ย วันนั้นมาน้ำยังใสอยู่เลย ผ่านไป2 วันเอง น้ำเริ่มจะขุ่นๆแล้วครับ วันนี้มาชิงลงมืออีกแล้วครับ วันนี้ ฝนก็กำลังจะตั้งเค้าครับ มานู่นครับ ฝน ฟ้าไม่เปิดเลยครับวันนี้ เดี๋ยวขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะครับ Pharn Diving ครับ อัพใต้น้ำเลยครับ โอ้ ใหญ่มากครับตัวนี้ ยอดเลย โอ้ ยอด สุดยอด โอ้เกือบไม่โดนครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยไปคิดว่าปิดปลาครับ <laughs> โดนหางนิดเดียวเองโอ้สุดยอดเลย โอ้ยเดี๋ยวครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ เทคนิคของผมก็คือ ผมจะดำจะคลานไปตามป่ามายาลาบที่มันตายแล้วนะครับ ผมจะไม่ใช้ไกลอนนะครับ เทคนิคของผมคือก็ดำเลื้อยไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเห็นปลาครับหรือว่าจะเห็นหลุมแล้วก็หยุดเฝ้า แต่ก็รอสักพักครับ หมายมันจะรกมากนะครับเราจะใช้แกลลอนไม่ได้ น้ำตรงนี้จะลึกประมาณ 3-4 เมตรครับตรงนี้ ฝากมือใหม่ด้วยนะครับ วิธีการดำตรงป่าเนี่ยครับต้องใช้ความระมัดระวังสูงด้วยครับ โอเคครับ ดำพร้อมกันนะครับ โอ้ใหญ่มากครับตัวนี้ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ยิงปลานิลใหญ่ครับ โอ้ย ใหญ่มากครับตัวนี้ โอ้ยนี่ครับ โอ้ย 3-4 กิโลเนี่ยนะครับตัวนี้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ยอดเลย ยอดยอด ครับ ปลานิลใหญ่ตัวนี้ ครับ โอ้ใหญ่มากเลยตัวนี้ นี่ก็นี่นะครับโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะโอ้ยปลานิลยักษ์ <laughs> โอเคครับต่อไปครับ ยอดเลย ยอดสุดยอด โอเคครับ
ครับขึ้นมาแล้วครับเพื่อน วันนี้ เจอแต่ของยักษ์เลยครับวันนี้ ไม่แต่ของใหญ่ ครับ จอดจี๊ดเลยวันนี้ <laughs> ครับผลงาน โอ้ยนี่ครับโอ้ย เยอะเลยครับวันนี้ประมาณ
ดูครับมือ
โอ้ย
โอ้เต็ม
สุดยอดเลย นะครับผลงาน โอ้ยปลานิลใหญ่ๆนะครับ ชโดก็ชโดยักษ์ <laughs> โอ้ ครับวันนี้มาเล่นของใหญ่ครับจัดของหนักกันวันนี้ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วขึ้นละ ฝนก็ทำท่าจะตกครับ โอเคนะครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ Pharn Diving ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ